โยโย่สวัสดีท่านกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RinReview นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมา Review ตัวของ Dx Primitive Dragon Wonder Ride Book นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นร่าง Primitive ที่เป็นร่างคลั่งของ Saber นั่นเองนะคะ ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีตัว Saber ร่าง Primitive ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบเหมือนหน้าตากากบาทเหมือนโดนแบบโดนฟันหน้ามาอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นสมุดของ Primitive นั่นเองนะคะ แล้วก็ จะเป็นตัวสมุด Primitive กับ Brave Dragon ที่โดนขย้ำอยู่เนาะโอเค ตรงนี้เขียนว่า Primitive Dragon Wonder Ride Book นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ bandai ตรงนี้นั่นเองเนาะต่อมาด้านข้างก็จะไม่มีอะไรมากเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบ ตัวเสริมตรงนี้นี่เห็นปะอ่ะประมาณนี้เนาะ ต่อมา ด้านข้างก็จะไอ้ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นแบบวิธีการเล่นต่างๆนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ตัว Brave Dragon ในการแปลงร่างนั่นเองนะคะโอเคด้านบนก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะจะเป็นตัว Primitive ที่อ้าสมุดอยู่นั่นเองนะคะ นี่แล้วก็จะยืมเท่ๆตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลย โอเคค่ะ ในกล่องก็จะเป็นสมุดประมาณนี้เลยนะคะจะเป็นตัวสมุดสีดำแล้วก็ประกอบด้วยลวดลายสีขาว แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเหมือนแบบสีฟ้าครามอะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตัวนี้เขียนว่า Primitive Dragon นั่นเองเนาะแล้วก็จะเป็นตัวมังกรกระดูกกำลังแบบ ขย้ำ wormhole อยู่นั่นเองนะคะ นี่ จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาอ้างดูปุ๊บ ก็จะเป็นเหมือนกรงเล็บตรงนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรปิดๆเอาไว้ตรงนี้เนาะโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมังกรขย้ำ wormhole เหมือนตรงหน้าสมุดตรงนี้เลยเนาะประมาณนี้เลยค่ะ ปึ๊บมาดูด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นแบบ นี้เลยเนาะก็จะเป็นแบบสีพลาสติกแบบสีฟ้าครามนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ลำโพง แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ โอเค ถอดสลักออกแล้วก็ลองมากดปุ่มตรงนี้กันดูขานชื่อหนังสือเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสมุดแล้วก็ มาดูเสียงแรกกัน ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะเป็นเสียง standby นั่นเองนะคะ
古の竜が本の力をつかみ取る。
ต่อไป
つかませよ新たなる力。
ต่อไปค่ะ
I wanna get the balls.
โอเค ก็จะมีเสียงประมาณนี้เลยเนาะก็จะมีทั้งหมด 4 เสียงนั่นเองค่ะเสียงแรกเป็นเสียง standby แล้วก็อีกเสียงเป็นเสียงของสมุดนั่นเองเนาะก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกับเข็มขัดกันเลยเนาะโอเคค่ะ ตามในฉบับในเรื่องก็จะเป็น 2 ตัวนี้พร้อมกันเลยเนาะปึ๊บเปิดหนังสือออกมา standby ออกไป แล้วก็เสียบตัว Brave Dragon ลงไปเลยค่ะตรงนี้ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เสียง standby ค่อนข้างแบบมันมากเลยทุกคนโอเคแล้วก็เสียบไปตรงกลางเลย ปึ๊บ henshin แปลงร่างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเรามาใช้ท่าไม้ตายดาบกันปึ๊บ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นท่าไม้ตายเตะเนาะ แล้วกดไปอีกครั้ง ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราลองมาถอดสมุดดู แล้วมันก็จะมีการเว้นวรรคให้ตัวสมุดนี้พูด แล้วก็สมุดตัวนี้ก็จะพูดว่า goodbye นั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ต่อมาเรามาเสียบดาบกับที่เดิม ถ้าตามในฉบับซีรีส์เนี่ย เราก็ต้องใช้ตัว LionSenki ด้วยเนาะ ลองใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงดาบออกมาเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ คือเสียง standby การแปลงร่างทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลยเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวสมุดตัวเนี้ยเป็นตัวให้เสียงนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเลยนั่นเองเนาะ โอเค เรามาถอดสมุดกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ถอดสมุดออกมาแบบนี้ แล้วก็ นำตัวสมุดมาสแกนกันเลยเนาะ แบบนี้ โอเค ต่อไปเป็นนิเซน ต่อไปเป็นซันเซนนะคะ
伝説の真珠。なるほどなるほど。
習得参戦。
โอเค ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสมุดตัวนี้ Primitive Dragon นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะสำหรับตัวของ Primitive Dragon นั่นเองนะคะก็จะไม่ได้มีอะไรมากเนาะเพราะว่าด้วยตัวของมันเองที่ทำออกมาเล่นกับตัวของElemental Dragon นั่นเองเนาะก็อาจจะแบบอาจจะดูแบบมีอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ด้วยความที่เสียงมาจากตัวสมุดนั่นเองเนาะก็จะแบบเล่นอะไรไม่ได้มากนั่นเองนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะเราให้คะแนนไปที่8เต็ม10นะคะ ก็คือค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่ามันก็แบบอาจจะไม่ได้คุ้มขนาดนั้นนะเองนะคะ ก็แนะนำให้ซื้ออยู่เหมือนกันเนาะถ้าใครที่แบบชื่นชอบร่างหลักของเซเบอร์นะเพราะว่าร่างนี้ก็เท่มากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็ ให้8เต็ม10ตามที่บอกไปนั่นเองเนาะก็ถ้าลืมรีวิวตรงไหนไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นั่นเองนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยด้านล่างนี้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย